ที่เราคุยกันเนี่ย
ฮะ
คนแสดงคุยกัน
ครับ
นะครับแล้วข่าวเนี่ยสรุปปิดท้ายเนี่ยเราหวังดีกันทั้งนั้นแหละครับวิธีปฏิบัติวิธีการอยู่ด้วยกัน วิธีเอาชนะเอาไว้อย่างนั้นทำยังไงแล้วมันชนะไอ้ที่มันแพ้ก็เอาเรื่องที่ทำแล้วแพ้มาเล่าให้ฟัง
คือคุณวิวัฒน์ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนเราเนี่ยต้องอยู่กับความจริง
อืม ครับ
ความจริงบางทีน่าเกลียด ความจริงบางทีเจ็บปวด
ครับใช่ใช่
แต่จะเจ็บปวดหรืองดงามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมยืนหยัดอยู่ว่าเราต้องอยู่กับความจริงถ้าเราอยากให้เจริญก้าวหน้านะ
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ
ถ้าเราต้องการเจริญก้าวหน้าต้องต้องอยู่ต้องยอมรับความจริงฮะต้องอยู่กับความจริงให้ได้
อืม อืม
พออยู่ความจริงได้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบ
ใช่
พอค้นพบได้ก็จะแก้ไขแล้วครับ
อืม
นะสิ่งต่างๆมันก็จะได้แก้ไขไปเรื่อยๆทุกวัน แล้วมันก็จะดีขึ้นทุกวันนะ
ก็เนี่ยกรณีคุณเก่งนะ
ครับ
ถ้าพูดถึง ถ้าพรรคเพื่อไทยหรือสสในเขต มีตัวตายตัวแทนที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม
อืม
เราจะไม่เจอเรื่องปัญหาปวดหัวกรณีถ้าคุณเก่งโดนแบนหรืออุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมถ้าทีมงานคุณเก่งหรือองคาพยพในการขับเคลื่อนในเขต
เหมือนเดิม
คุณเข้าหาประชาชนเป็นลักษณะเป็นทีม ทีมสสพรรค คุณเก่งโดนอะไรก็แล้วแต่คนเข้ามาแทนเนี่ยได้เลยคุณจะไม่มีคำว่า
อืมอืม
คุณอยู่ในพื้นที่สิบแปดวันเองจะไม่มีคำว่าในตรงนี้
เออไม่มีฮะไม่มีไม่มี
นะนี่มันหมายถึงว่าสสในเขตครับตอนนี้คุณละทิ้งพี่น้องเยอะนะ
คือ คือคุณวิบัติพูดในแบบประชาธิปไตยจริงๆนะฮะเพราะว่าประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ อืม
เราไม่สามารถจะยึดโยงบุคคลได้นะครับ
ครับใช่
คือวันนี้เราจะคิดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการเมืองการค้า
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
ครับ
เราต้องคิดเป็นทีม
อืม
ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะ
ใช่ฮะใช่
นะฮะเดี๋ยวนี้ฟุตบอลเนี่ยเขาก็เลิกแล้วนะไอ้แบบซูเปอร์สตาร์คนเดียวอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเวลาไอ้นี่เจ็บตัวเดียวแพ้เลยฮะ
ครับอืม แพ้เลย
ทีนี้ทำยังไงการการทำงานของเรามันจะเป็นเป็นทีมนี่คือประชาธิปไตยนะประชาธิปไตยคือคือใครก็ได้แล้วทั้งหมดประสานกันอย่างสามัคคีแล้วเกิดเกิดการทำงานร่วมกันเกิดใครคนหนึ่งโดนไปเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ผมถึงบอกว่าการต่อสู้ในแนวที่เราทำอยู่คือสภาชาวบ้านหรือตอนนี้เราเรียกพวกเราว่ามนุษย์หมาป่านะ
มนุษย์หมาป่าครับเคยเล่าให้ฟังในในตอนที่แล้วอืม
อ้าว เคยเล่าแล้ว สภาชาวบ้านเนี่ยเป็นแนวทางที่ไม่ใช่แกนนำวันนี้ผมยังไปส่งทุเรียนยังต้องนั่งคุยกับพี่น้องเราเรื่องแกนนำกับตัวแทน
อืม ครับ
พี่น้องเราหลายท่านยังคิดว่าเราต้องหาแกนนำดีๆผมบอกจะไปหาที่ไหนคุณว่า
<laughs> คุณ
แกนนำดีๆ
ต้องบอกว่าคุณนั่นแหละถ้าคุณมีความคิดว่าคุณต้องหาเนี่ย
เออ
คุณเลยใช่เลย
อะไรยากกว่ากันระหว่างที่คุณจะเดินไปรวมตัวกัน
เออ อืม
กับหาแกนนำดีๆคุณว่าอันไหนมันยากกัน
<laughs> คุณหาไม่ได้หรอกครับคนดีในสายตา
เออแต่การที่คุณลุกลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วเดินไปรวมตัวกันเป็นชุมเป็นสภาเนี่ยแล้วโทรหาผมเนี่ยกับหาแกนนำดีๆนี่คุณว่าอันไหนมันยากกว่ากันนะ
ลุกขึ้นมา เออ ครับ อืม อืมหาแกนนำมายากยากเลย
เออแต่เขากลับมองว่าไอ้ที่ลุกขึ้นไปเนี่ยรวมกันเนี่ยเขาบอกว่ายากทำไม่ได้หรอกมันยาก
อืม
นั่นแหละมันจบตั้งแต่คิดแล้ว
แค่ แค่ยังไม่เคย
คือคุณไม่ต้องมายุ่งกับใครคุณแค่ลุกขึ้นไป
เออ อืมแล้วไปรวมกัน
นะแล้วก็ก็ออกมารวมกัน
ครับ
นะเลิกสู้แบบกองเชียร์สักทีได้ไหม
อืม
ผมบอกวันนี้เสื้อแดงเยอะฮะเยอะมากแต่เป็นกองเชียร์เยอะ
กองเชียร์เยอะกว่า
เยอะจริงฮะ
เออ
แต่นักมวยเนี่ยมีไม่กี่คนนะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วคุณไปฝากความหวังให้แกนนำอย่างเงี้ย
อืม
คุณว่าเขาเหนื่อยไหม ติดคุกติดตาราง
เหนื่อย เออเสี่ยงเหนื่อย
เสี่ยงชีวิตเนี่ยชีวิตผมเนี่ยหมดเกลี้ยงทุกอย่างแล้วยังไงฮะ
อืม ครับ
พวกก็เชียร์ตอนนี้ถึงเวลาแล้วผมผมหันกลับไปหากองเชียร์แล้วว่า
อืม อืม
พวกผมชกมานานแล้วครับเจ็บปวดรวดร้าว
ครับ อืม
ผมขอร้องให้พวกคุณลุกขึ้นทำอะไรบ้าง
อืม
ทำอะไรบ้างนะครับ
เออทำเออใช่ใช่
ไม่ได้หนักหนาเลยนะครับ
ครับ
สามชั่วโมงต่อเดือนเสียสละแค่นี้
อืม อืม อืม
คุณรวมตัวกันเป็นสภาแล้วเจอกันทุกเดือนได้ไหม
ครับ
ทำแค่นี้ให้ผมอะแล้วโทรศัพท์มา
อืมอืม อืม
แค่นี้ได้ไหม
ครับ
ถ้าคุณทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดแล้วครับเพราะแค่นี้คุณยังไม่ลงทุนแต่คุณคุณอยากได้แต่คุณไม่อยากลงทุนเนี่ยมันใช้ไม่ได้ฮะแบบนี้
อืม เออ ครับอืม
นะครับเพราะนั้นถ้าถามกระตุ้นกลับไปอย่างพี่น้องตอนนี้ นั่งรอแกนนำเพราะว่าคุณไม่อยากทำเองอะครับ
อืม อืม
ผมบอกรู้นะสังคมไทยเนี่ยอ่อนแอเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ระบบอุปถัมภ์นี่แหละครับอ่อนแออ่อนแอทั้งคนขออ่อนแอทั้งคนให้
อืม อืม อืม
คุณนั่งขอเขาไอ้คนให้ก็แย่ครับคนเดียวต้องมารับวันนี้แกนนำหลายท่านบ่น
อืม
ไปไหนทีเอาละผมเป็นคนแกนนำผมพามวลชนไปใครจ่ายอะครับ
อืม แค่น้ำใจ
ลงเซเว่นทีเป็นลมฮะ
โอ้โห ครับ
กินข้าวทีเป็นลมฮะเสร็จแล้วก็วิ่งหาพัก
ครับ อืม
อันนี้คือหนึ่งคนอุปถัมภ์คนเป็นร้อย
อืม
เอาอย่างนี้ไหมฮะคนเป็นร้อยอุปถัมภ์หนึ่ง
อืม
อันนี้แข็งแรงกว่าไหม
แข็งแข็งแรงแข็งแกร่งแน่นอน
เออ
คุยลงตัวเป๊ะเออง่ายกว่าด้วย
เออ ก็คือระบบตัวแทน
อืม
คือมันก็ต้องเริ่มจากคุณไม่ใช่รอให้ใครมาจูง
อืม
แล้วคุณก็โยนความรับผิดชอบให้เขาทั้งหมด
ครับ
ไอ้นั่นเปลี่ยนสักทีนั่นมันระบบอำมาตย์
ครับ
คุณจะไปสู้ยังไงครับคุณอยากได้ประชาธิปไตยแต่สังคมคุณยังไม่เป็นประชาธิปไตยเลยอ่ะ
เออ
คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณคือผู้นำประเทศ
อืม
คุณนั่นแหละคือแกนนำทุกคนที่นั่งดูอยู่หน้าจอเนี่ย
ใช่ ครับ
แล้วไปนั่งหาแกนนำที่ไหนครับ
อืม
ประชาธิปไตยไม่มีแกนนำครับเพราะถ้ามีแกนนำมันไม่เสมอภาค
ใช่อืม
แล้วมันจะเป็นประชาธิปไตยได้ไงฮะมีแกนนำไม่เสรี
อืม อืม
มันจะเป็นประชาธิปไตยได้ไงครับ
ครับ
มีแกนนำอาจจะทำให้ไม่เกิดความสามัคคีด้วยซ้ำ
อืม
พอแกนนำทะเลาะกันข้างล่างก็แตก
เอาละ <laughs> ใช่
แล้วมันจะเป็นประชาธิปไตยตรงไหนพี่น้องครับประชาธิปไตยอยู่ในกำมือท่าน
อืม อืม
ไม่ได้อยู่ไหนไกลเลยนะ
ครับ
เพียงแต่ท่านรวมตัวกันแล้วสร้างประชาธิปไตยในสังคมนั้นให้มันเกิดเข้าใจก่อนประชาธิปไตยคืออะไร
อืม ครับ
พึ่งพาตัวเองนะแล้วจำไว้เลยระบบขอนะ
อืม
ผมลงพื้นที่ เอาปุ๋ยไปสาธิตพี่น้องบอกว่าเอามาแจกฟรีเท่าไหร่
อืม อืม
แจกได้
อืม
ผมบอกไงรู้ไหมไม่มีป้าของฟรีไม่มีในโลกป้าจำไว้เลย
เออ อืม อืม ใช่
จำไว้เลย
อืม
ป้าดูนะอันนี้ไล่ยี่ห้าอันนั้นไล่พันสี่ป้าเลือกเอาชีวิตป้า
อืม
ดูแลตัวเองด้วย
อืม
ผมมาช่วยแค่นี้
ครับ
โกรธไหมโกรธดิครับ
อืม
<laughs> งอนผมกลับบ้านไปเลยแต่ผมพูดอย่างนี้ฮะพูดอย่างนี้เลยเพราะคนไทยยังนั่งขอแบบนี้นะไม่มีวันไม่มีวันเจริญนะประเทศนี้
เอองอนเลย อืมแต่ ใช่
คนล้านล้านคนเป็นพันๆคนมานั่งพึ่งพาคนคนเดียวนั่งขออยู่เนี่ยนะ
อืม
จบครับอ่อนแอครับไอ้คนโดนขอก็อ่อนแอไอ้คนขอก็ยิ่งอ่อนแอหนัก
ครับ อืม
ช่วยตัวเองไม่เป็นนะเพราะขอเคยได้ง่ายแต่ถ้าคุณพึ่งพาตัวเองคุณจะแข็งแรงทุกวัน
ครับ อืม อืม
เห็นไหมมันจะแข็งแรงทั้งสองฝั่ง
มี มีวิธีคิดมีการบริหารความคิดไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ ฮะแล้วคุณดูฝรั่งประเทศเขาอะที่เขาเจริญอะเขาพึ่งพาตัวเองทั้งนั้นฝรั่งคุณเห็นไหมฮะเขาเคยมานั่งร้องขออะไรเด็กฝรั่งเวลามันเลี้ยงอะ
ครับ อืม
นะฮะ อ่ะลูกเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ฮะปล่อยหากินเอง
ครับตักกินเองเลยหก
<laughs> ถูกไหมฮะ เออ
เลอะเทอะอะไรก็ตามสบายไป
ปล่อยฮะ เออนั่นแหละให้พึ่งพาตัวเองดูแลตัวเองให้ได้
ดูแลอันตรายนิดหน่อยเท่านั้นเอง ครับ
นี่ครับระบบฝรั่งประเทศเขาเจริญด้วยพื้นฐานแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่วันนี้เราอยากได้ประชาธิปไตยไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ในกำมือท่านน่ะ
อืม
ถ้าท่านทุกคนทุกคนอยู่หน้าจอวันนี้เป็นประชาธิปไตยหมดมีสังคมเป็นประชาธิปไตยพึ่งพาตัวเองหมด
ครับ
มีเสรีภาพมีสามัคคีเสมอภาค
อืม
มันเกิดยังไงก็พึ่งพาตัวเองก่อนนะ
อืม
มันจะเกิดสามอันนี้พอเกิดสามตอนนี้ปุ๊บ แล้วประชาธิปไตยมันจะไม่เกิดได้ไงฮะเราคือสังคมอ่ะ
นั่นเลย อืม
พอสังคมทั้งสังคมเป็นประชาธิปไตย คุณว่าการเมืองมันจะเป็นไหม
อืม
คุณคิดเอาฮะ
ครับ
มันอยู่ในกำมือแล้วมันง่ายกว่านั้นอีกถ้าคุณอยากได้ประชาธิปไตย ไม่ต้องไปชุมนุมให้แกนนำมาจูงคุณไปไหนฮะถ้าเขาจูงอ่ะเขาไม่ทำเพื่อคุณหรอกเขาทำเพื่อเขาก่อนอันดับหนึ่งแล้วคุณมานั่งเสียใจร้องไห้น้ำตาตกเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
เข็ดกันหรือยัง
ก็อย่างที่คุณป้ามาบอกว่ามีอะไรมาแจกนั่นแหละก็คือความคิดแบบสสแบบเดิมไงว่าสสต้องกูคุณต้องมาอุปถัมภ์ชาวบ้านคุณต้องเอาของมาแจก
ใช่ ถูก ถูก
แล้วเมื่อรับของแจกแล้ว
ครับ
คุณก็คือฐานอำนาจของเขานั่นแหละใช่ไหมคุณไม่มีอะไรคิดเลยไม่มีอะไรต่อรองรอรอมาแจกได้สสแบบเดิมแต่ถ้าคิดแบบใหม่รูปแบบใหม่
ใช่ ครับ ครับ
คนในกลุ่มคุณน่ะที่รวมกลุ่มกันน่ะคนใดคนหนึ่งเป็นสสนะเออคนใดคนหนึ่งคือตัวแทนของกลุ่ม
เออ อ่า หรือไม่คุณรวมกลุ่มกัน
อืม ครับ
เวลาสสลงไปคุณอย่าไปถามว่ามีอะไรมาแจก
อืม เออ
คุณถามสสเลยมีอะไรจะมาให้
เออมี
คือหมายถึงว่ามีอะไรจะให้ฉันช่วย
เออ
ถามสสแบบนี้
มีอะไรความคิดให้สังคมเราตรงเนี้ยหมู่บ้านเราเนี่ย
คือถามสสมาเลยไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณมีอะไรจะให้ฉันไม่ใช่นะ
อืมไม่ใช่ให้ส่วนตัวฮะ
ฉันถามสสเลย
เออ
ว่าฉันมีอะไรจะให้คุณ
อืม
คุณต้องการอะไรจากฉัน
เออ
ถามอย่างนี้เขาจะกลัวคุณแล้วใครเป็นนายใครทีนี้
ครับ ท่านี้แหละประชาชนเป็นใหญ่แล้วครับนะ
คุณถามใหม่คุณอย่าไปถามเขามีอะไรจะให้มีอะไรจะช่วยหนูมั่งช่วยหนูหน่อยไม่เอา
อืม อืม
ต่อไปถามสสมีอะไรจะให้ฉันช่วย
อืม
ดิฉันจะช่วยเธออยากเป็นสสใช่ไหมฉันจะช่วย
ครับ เออ เอานโยบายมา
นะดิฉันช่วยโอเคไหม
<laughs> เออ
เสร็จนะเดี๋ยวนี้เด็กในมุ้งคุณเลยนะสสคนเนี้ย
ครับ เออ แล้วถ้ามันคุณไม่รู้เรื่องคุณรวมกลุ่มกันเอง
เออ
คุณหายอดกะทิเลยคุณไอ
อ๋อก็ดีส่งเอง้นะ
ส่งเองเลย
เออนะอ้าว
เริ่มต้นอยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นกำนันเป็นอบตเนี่ยตัวแทนของคุณเริ่มทำ
ทีนี้ผม อ่า มันเกิดขึ้นแล้วที่สกลนครผมเล่าแล้วใช่ไหมจำได้ไหมฮะ
ครับเออใช่
ชาวบ้านเขารวมตัวส่งเองฮะส่งเองเลือกเองฮามาก
อืม อืม
เอ้าทีนี้ผมบอกว่าการเมืองแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วคุณวิบับที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยระบบอุปถัมภ์ที่ว่าเนี่ย
อืมครับ ครับ
นี่คือการเมืองระบบเก่าที่มันมีอยู่มานานนะถ้าเรามันยังไม่เปลี่ยนความคิดแบบนี้เราก็ยังอยู่ในระบบเก่า
ครับ
วันนี้อย่าพิษไปเปลี่ยนบุคคล
อืม
ปฏิวัติคือการเปลี่ยนระบบ
ครับใช่
ไม่ใช่บุคคล
อืม
หลายคนยังมองต้องโค่นนั่นต้องทำนี่ไอ้นี่ต้องตายไอ้นั่นต้องเป็น
อืม
ไม่เกี่ยวครับปฏิวัติคือการเปลี่ยนระบบไม่ใช่บุคคล
ไม่เกี่ยวเลย ครับ
คำว่าเปลี่ยนระบบเกิดจากอะไรฮะพวกเราทั้งหมดครับที่จะเปลี่ยนและเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนการยึดถือหมดเลยฮะเพราะฉะนั้นไอ้ระบบอุปถัมภ์เลิกครับ
อืม ครับ อืม
คุณเริ่มจากคุณนะเลิกขอครับแล้วพึ่งพาตัวเองให้ได้
ครับใช่ อืม
นี่ครับเริ่มแล้วประชาธิปไตยถ้าคุณทำแบบนั้นได้ผมสัญญาว่าประชาธิปไตยเกิดขึ้นทันทีเดี๋ยวนั้นเลยครับ
เกิด แน่นอนแล้วแข็งแกร่งด้วยนะ
อยู่ในมือคุณครับแต่คุณไม่ทำเองคุณงอนงอมืองอเท้าร้อยใครมาทำให้ครับก็รอมาสิบแปดสิบกว่าปีแล้วเนี่ยฮะ
ใช่ อืม อืม
คุณจะรออีกร้อยปีฮะไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้เพราะประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นจากคุณเพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศ
ครับ อืม
แล้วถ้าคุณไม่ใช้อำนาจของคุณคุณรอให้คนอื่นเอาไปใช้มันจะเป็นไหม
ครับ
ทีนี้ตอนนี้การเมืองแบบเก่ามันเริ่มแล้ว
อืม
แล้วต้องเตือนพรรคเพื่อไทยด้วยวันนี้นิ่งนอนใจเพื่อเพื่อไทยได้แน่นอนเฮฮาเฮฮา
อ่าพรรคเพื่อไทย คิดแบบเก่าคิดแบบเก่า
อืม
คิดแบบเก่า
พี่แซมแพ้ไปแล้วเขตดอนเมือง
เนี่ยแบบเก่า
เพราะอี้ต้องยอมรับนะประชาธิปัตย์บอกเลยอี้ทำงานหนัก
ใช่ อืม
นี่คือตัวแทนประชาธิปัตย์ออกมาชื่นชมอี้ทั้งนั้นที่เป็นสสนอกสายตานะแต่วันนี้มันอยู่ในสายตาแล้ว
อ่า เป็นรองในสถานการณ์เบื้องต้นแหละผู้ว่าพอเลือกตั้งซ่อมแพ้แน่แต่ที่ไหนได้
อี้ทำงานหนัก
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ประชาธิปัตย์บอกอย่างนี้เลยและขณะนี้ประชาธิปัตย์ทำงานหนักนะ
อืม ครับ
ผมมีข่าวที่พี่น้องส่งมาจากเขตสายไหมอ้าวคุณอนุดิษฐ์คุณฟังไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คุณอี้ชนะมันสะท้อนภาพอย่างนะกำลังจะสั่งสอนประชาธิปัตย์ เฮ้ยมึงเลือกตั้งด้วยฝีมือด้วยยุทธศาสตร์วิธีการทำงานให้ประชาชนมึงก็ชนะได้ไม่ต้องพึ่งทหารหรอก ไม่ต้องพึ่งรัฐไม่ต้องปฏิวัติไม่ต้องมึงก็เลือกตั้งได้
โอ้โห นี่นี่คุณ คุณมองในแง่ดีมากเลยฮะคุณวิวัฒน์ครับเออเออจริงๆนะแต่ผมถามว่า
เอาก็ได้ไง เออ ใช่ไหม
สันดานอย่างนี้มันจะสอนไหวไหม
ก็นี่ไง
คือไอ้นี่มันเกินสอนแล้วมันบัวใต้น้ำฮะ
เนี่ย มันจุดประเด็นให้แล้วเฮ้ยมึงมึงเกาะพื้นที่ทำให้มวลชน
แต่จริงๆประเด็นนี้ถ้าประชาธิปัตย์มองให้ดีนะฮะ
ครับ
มองเห็นว่ามีทางชนะนะ
เออ
ไม่ใช่ว่ามองแบบอภิสิทธิ์นะแต่อภิสิทธิ์เนี่ยผมบอกว่าเป็นไม่ต้องไปไม่ต้องพูดถึงมันแล้ว
เออ เกินเยียว เกินเยียวยาแล้ว
มันเกินเยียวยาแล้วไอ้นี่มันมองอะไรไม่ออกแล้วครับชีวิตมันหูบอดตาเล่อหมดแล้ว
เอ อ ครับ อืม
ขณะนี้ผมเตือนก่อนเกิดขึ้นแล้วนะฮะการทำงานอย่างขยันขันแข็งของพรรคประชาธิปัตย์คุณอย่าคิดว่าเสื้อแดงเป็นของตายนะ
ครับ อืม เออ
เพราะว่าใจคนนะเว้ยเฮ้ย
อืม
อ้าวอนุดิษฐ์
ครับ
อนุดิษฐ์
อืม
อ้าวได้ฟังรายการนี้นะฮะโปรดทราบพี่น้องสายไหมแจ้งมานะฮะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มแม่บ้านเนี่ย
อืม ครับ
เขาได้รวมกลุ่มเป็นซอยๆเลยนะ
อ่า
นะฮะแล้วก็พาไปเที่ยวชายทะเลฮะอนุดิษฐ์ครับแจกเงินด้วยฮะพักโรงแรมด้วยฮะแจกเสื้อฮะ
เออครับ อืม อืม
แล้วไปกินกันบ่อยฮะสปอนเซอร์เยอะ
ครับ
แล้วโรงแรมชั้นหนึ่ง
นะ
อ่าวนเวียนอย่างนี้ครับทำกับกลุ่มต่างๆในสายไหมครับกลุ่มแม่บ้านครับ
ครับ อืม อืม
พรรคไหนไม่ต้องบอกนะอนุดิษฐ์เพราะไม่ใช่คุณก็แล้วกัน
เออ
<laughs> เพราะถ้าคุณทำคือพรรคไหนทำคุณก็เจ๊งอ่ะเอางี้
อืมเออ
ทีนี้คุณทำไหม
อืม
คุณเคยลงสายไหมสักกี่วันวะ
อืม
เดือนหนึ่งอ่ะนะฮะหรือคุณไม่เอาแล้ว
แล้วคุณ อืม
สมัครคราวหน้าอนุดิษฐ์ไม่ลงแล้วสายไหมว่างั้นจะลงนู่นแล้วปาร์ตี้ลิสต์เหรอฮะหรือยังไง
อืม คิดอีกอย่างก็ได้
หรือเอายังไงคุณจะเอาไงมุ้งสุดารัตน์นี่จะเอายังไงฮะผมอยากรู้
<laughs> ศิษย์เจ้าแม่ไงกูก็ได้เป็นสสไง
เอายังไงฮะหรือว่าจะยกไปทำพระกันให้หมดทั้งมุ้งเลยดีไหม ไปสร้างวัดกันดีไหมฮะเลิกเลยฮะการเมืองไม่ต้องเล่นแล้ว
ครับ
อ้าวจะได้รู้แล้วรู้รอดไปฮะจะทำทำผมก็โมทนาสาธุทำบุญอ่ะไม่ดีเหรอ
อืม อืม
ก็ออกให้หมดเลยในทรงแซม
ไอ้ นี่เขตสายไหมใช่ไหม
ฮะ
เขตสายไหมใช่ไหม
มีเขตไหนอีกฮะ
โอ้โหบางบอน
บางบอน
บางคุณอ่าบางบอนบางแค
กทม กทม
กทม
อ้าวมุ้งเดิม
มี
อ้าวยังไงฮะ
เมื่อคืนนี้นะรายการของพี่ชัดเอามาเปิดหนึ่งหนึ่งดอกแล้ววันนี้ขอซ้ำนิดหนึ่งนะตอนนี้สสในพื้นที่ประกาศเลยครับมีงานสังสรรค์เออมีงานสัมมนานะครับให้พี่น้องในท้องที่นะฮะมาลงทะเบียน นะครับนะฮะมาลงทะเบียนเรียบร้อยที่กำหนดวันลงทะเบียนเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจอกันที่ไหนลงทะเบียนโดยใช้งบประมาณของทางราชการการเคหะ
งบประมาณกทมเหรอฮะ
การเคหะ
การเคหะแล้วมันลงมาได้ไงฮะ
อืม ไม่รู้สิครับ
การเคหะ
มีการ
การเคหะขึ้นกับใคร
สัมมนา รัฐบาลเลยครับ
กระทรวงอะไรฮะ อ้าวแล้วยังไงแล้วแล้วงบลงมาสัมมนาปั๊บ
กระทรวง อืม
แล้วไงฮะ
ก็เขาก็สสในท้องที่นะแถวหนองแขมหนองแขมก็ประกาศให้ประชาชนมาลงทะเบียนครับเดี๋ยว
เออ ครับ ก็ประชาธิปัตย์สิครับ
อ้าวก็ใช่สิครับนะ
อืมครับ
ไอ้นี่ผมไม่ได้บอกนะว่าสสเขาทำผิดทำถูก
เออ
ผมกำลังบอกว่าเฮ้ยสสในหนองแขมครับสสในบางแคครับตอนนี้คู่แข่งคุณก็ทำไอ้นี่นะคุณรู้ไหม
เฮ้ยไปทำบุญกันหมดหรือเปล่าสสบาง
ไม่ทำบุญสิ
สสเพื่อไทยเขาไปทำบุญกันหมดมั้ง
เออไว้ทำกิจกรรมอะไร
สร้างเจ้าแม่กวนอิม
ไอ้นี่ไอ้นี่เจ้าที่เห็นนะสองเขตนะ
เอา
สองเขตนี่เขตเจ้าแม่นะฝั่งผมที่เขตเจ้าพ่อนะ
สองเขต อืม อืม
สองเขต
อืม
แล้วเมื่อไหร่กรุงเทพมันจะชนะล่ะครับคุณโดง
ครับผม
นะ
อืม
เราไม่ต้องการหรอกที่ว่าจะเอางบเนี่ยไปใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการเกาะติดในพื้นที่ในท้องที่เนี่ยถ้าคุณยังยังทำวิธีอย่างเงี้ยคุณแพ้ประชาธิปัตย์ตลอด
อืม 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 เฮ้ย
อืมมาแล้วมาแล้ว
กลัวกลัวกลัวปปชถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้วนี่เนี่ยงบการแก้เห็นไหม
นะนี่หลักฐานที่เห็นนะฮะ
เนี่ยตัวเนี้ย
ประเด็นนี้ประเด็นนี้กลัวปปชขนาดนั้นเลยเหรอ
นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุที่สสพรรคเพื่อไทยไม่เคลื่อนไหว
ซ ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยคุณต้องพูดมุ้งสุดารัตน์
อืม
ใช่ไหมเนี่ย
คนละฝั่งนะผมพูดฝั่งธน
เอาฝั่งธนไม่มุ้งสุดารัตน์เหรอ
ไม่ใช่คนละม้วนกัน
มุ้งใครฮะ
อืมม้วนของ
ป๋าเหลิมเหรอ
คุณปาเหลิมปาเหลิม
ฝั่งธนเหรอ
ครับ รู้ไหมว่าเขาทำอย่างนี้ผมคิดว่ารู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กทมเนี่ยเขาตกลงกันแล้วนะ
อ่า
ใช่ไหม
แล้วว่าไงฮะ
สุดารัตน์ขับเคลื่อนนะ
ทั้งหมด ทั้งกรุงเทพธนบุรี
อันนี้ผมผมไม่รู้ว่าใน